มาค่ะ วันนี้จะพามาทำผักไชยาผัดปลากระป๋อง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคะน้าเม็กซิโก เป็นผักที่มีประโยชน์เยอะมาก ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดการอักเสบ แต่หากินง่ายมากตามข้างรั้ว ไม่ต้องเสียเงินซื้อสักบาท texture กรุบกรอบคล้ายคะน้า แต่ว่าหวานกว่า ไม่สามารถทานดิบได้ ต้องนำมาปรุงสุก หนึ่ง นาทีขึ้นไปเท่านั้น เริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกเราก็จะนำพริกกับกระเทียมมาตำนะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลงกระทะ แล้วก็ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลย จากนั้นเราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไป วันนี้เราจะใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะ แล้วเราก็จะเทน้ำเปล่าลงไปด้วย แล้วเราก็มาทำการปรุงรสกันเลย ก็จะมีซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำตาล ผงนัว ปิดท้ายด้วยพริกไทย เพิ่มความหอมนะ แล้วเราก็โคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันได้เลย จากนั้นเราก็จะตัดเนื้อปลานิดนึงนะ เพื่อให้พอดีคำ แล้วเราก็จะใส่ผักไชยาลงไป ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปนะ พอผัดแล้วมันเหลือนิดเดียว วิธีทานคือเราจะเลือกแต่ยอดอ่อน มีสองใบคู่นะ แต่เราจะตัดก้านออก หลังจากนั้นเราก็จะหั่นใบคล้ายๆใบชะพูเลย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยทานก็ลองทำตามดูนะ